ครับสวัสดีชาวแก๊งน้ำหมาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผม เป็นอีเวนต์จี้นะครับ ซึ่ง เข้ามาโคตรน้อยเลยว่ะผมรู้สึกว่าผมผิดหวังกับมันมาก มาดูกันนะครับจี้ที่เข้ามาคือที่บอกว่าน้อยอ่ะ เพราะว่าของเลหลังมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยครับมาดูจี้ในอีเวนต์ก่อนดีกว่าที่เข้ามานะครับชื่อว่า สตาร์เบลเซอร์เจ็ต นะครับ มันอ่านว่าเจ็ตนั่นแหละนะครับ สตาร์เบลเซอร์เจ็ต ซึ่ง เป็น ยานเหรอเป็นจรวดนะครับเหมือนสตาร์เบลมันเจ็ตอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นเครื่องบินนะครับมันอยู่ในโหมดของเครื่องบิน มาดูความสามารถกันนะครับไอ้คำว่าเจ็ตเนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกยกเว้นค่าผ่านทางอีกแหละเพราะว่าเจ็ตไม่เคยผ่านพวกนี้เลยนะครับยกเว้นค่าผ่านทางและเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดผ่านดวงดาว ด้วยความเร็วกว่าแสงเย็ดแม่แล้วกูจะมองมึงทันปะเนี่ย มาดูครับ มาตกพื้นที่ของเราเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่านะครับแล้วก็ 100% นะครับ คือเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าเนี่ย 100% เลย แล้วก็ทุกครั้งที่ตกแหละก็จะได้ค่าผ่านทาง2เท่าครับแล้วก็ 55% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ต้องการของเรานะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ที่ว่าง ที่ใกล้ที่สุดภายในแถวจำกัด2ครั้งก็คือสไลด์ไปนะครับถ้าเกิดยกเว้นเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้าม ย้ายทันที2ครั้งขึ้นไปใน1 turn โอกาส 83% ส่งไปเกาะร้างนะครับก็เป็นเนรเทศด้วยนะครับผม2ครั้งเนรเทศ2ครั้งแล้วก็มียกเว้น2ครั้งมันไม่ได้แย่เนี่ย เอาจริงๆผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับจี้นี้ เพราะมียกเว้นให้ด้วย โมเด็มอะเท่นะครับผมชอบแต่ถ้าเอามาใช้ในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยมันจะดีหรือมันจะ work ไหมอะ เพราะว่าในยุคที่เรามีเนรเทศกันอยู่แบบเนี้ยนะครับ ยุคที่มีเนรเทศแล้วก็ ยกเว้นโอเคยกเว้นมันก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเป็นการยกเว้นแบบตกเมืองซึ่งการโจมตีในยุคสมัยนี้มันเป็นการโจมตีแบบไม่ได้ตกเมือง เป็นการโจมตีแบบลอยนะครับก็คือขโมยมาเบิ้ลตีนหมาพื้นที่ไฟอะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นมัน น้อยอะครับที่เราจะไปตกที่เมืองของฝั่งตรงข้ามเขาเนาะ ส่วนใหญ่เราจะตายหาเพราะว่าโดนไฟพื้นที่ปรโลกโดนตีนหมาอะไรเงี้ยซะมากกว่าโดนขโมยเงินในอากาศนะครับ เราโดนแบบนั้นมากกว่า ซึ่งไอเนี้ยมึงทำมาเป็น เจ็ตเนี่ยที่เป็นตระกูลเครื่องบินมึงควรจะเป็นการต่อต้านอากาศยาน ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกใจหมดไอ้เหี้ยแม่ กูตกใจหมดไอ้สัตว์ลืมไปผมตื่นก่อนเวลาครับ <laughs> ผมตื่นก่อนเวลาครับ ตื่นเช้าอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้จี้ชิ้นนี้เนี่ย สำหรับผมผมคิดว่าไม่น่าทำให้เสียเพชรอะครับไม่น่าทำให้เสียเพชรอ่ะเดี๋ยวเราติดต่างไว้ก่อนแล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นไงเกี่ยวกับจี้นี้ลองคอมเมนต์มานะครับ มาดูจี้ที่เสริมเข้ามาด้วยนะครับที่เสริมเข้ามาก็จะมี สุขสันต์วันเกิดเซอร์ไพรส์ของหนูยิ้มนะครับเป็นจี้หนูยิ้มแล้วก็เค้กหลากสีนะครับแล้วก็ ไฟแครกเกอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันในพวกนี้ ว่ามันมีความสามารถอะไรดีๆบ้างนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของเราครับโอกาส 75% จ่ายค่าผ่านทาง 70% นะครับคือเรียกนั่นแหละนะครับ1คนแล้วก็ 65% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ 47% ป้องกันขังคุก ป้องกันขังคุก 47% เลยเหรอเชี่ยเยอะจังวะ เป็นบัตรเชิญที่มี3ความสามารถแล้วก็แบบป้องกันเต็มตัวนะครับอันนี้ไม่แย่นะผมว่าไม่แย่นะเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงมันหาไงนะครับอีกอันนึงเป็นเค้กหลากสีมาดูเค้กหลากสีทำอะไรได้นะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์ค หรือก่อสร้างเนี่ยนะครับ 50% ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ เมื่อตกแลนด์มาร์คของเราหรือก่อสร้างอะไรเมื่อตกแลนด์มาร์คของเราหรือก่อสร้างอีก 60% ติดตั้งกับดักสปริง แล้วก็มีกันวิก1ครั้งอันนี้เป็น dimension กับดักสปริงแล้วก็กันวิกนะครับ แล้วก็อีกอันนึง เดสนิท the Firecracker นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 55% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเป็นเมืองผุดนั่นแหละไม่แสดงผลเติบโตบวก10แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าโอกาส 60% ย้ายทันทีไปในแถว ย้ายในแถวนี่พอเราไม่เห็นนานมากแล้วนะ ที่เป็นจี้นะตั้งแต่สมัยแทมโบลีนอะไรพวกเนี้ย ยุคนี้ใช้เหรอวะ เมื่อตกพื้นที่ของเรา ใน turn ของตัวเองเนี่ย 45% ขังคุกฝ่ายตรงข้ามครับมีขังคุกให้ด้วยครับ มันย้ายในแถวใช่ไหม มันอารมณ์เหมือนรองเท้าแต่มันไม่ได้มีโล่ มันอารมณ์มันไม่ได้มีกัน มันเป็นคล้ายๆรองเท้าเมืองผุดนะครับรองเท้าโคเมืองผุดที่เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งอะนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับอันนี้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่หายังไงเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าจี้มันเข้ามาแค่นี้นะครับจี้มันเข้ามาแค่นี้ อ่ะอันนี้ก็คือสะสมปกติทั่วไปเลยนะครับก็คือเก็บของในอีเวนต์นะครับผม พวกไอเนี้ยลอกตกปลานะครับ2อันนะครับเป็นลอก A บวกนะครับแล้วก็ลอก A 2อันนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับ2อันนะครับเพื่อจะแลกถังสี1อันนะครับใช้ถังสี5ถังนะครับบวกกับไอ้การ์ด11ปีเนี่ยไม่รู้ทำมาทำสตรีนอะไรไอ้สัตว์นะครับเพื่อจะแลก ตั๋วนะครับมันมีตั๋ว A บวกกับตั๋ว S นะ มันมีตั๋ว A บวกกับตั๋ว S นะครับเพื่อไปแลกของในอีเวนต์นี้ทีนี้อ่ะถ้า S มันใช้กี่อัน ถ้าตัว S ตัว S ใช้6ถังนะครับ ถ้าตั๋ว A บวกใช้5ถังนะครับเป็นหลากสีนะครับ โอ้โหแต่ของที่เป็นสุขสันต์วันเกิดเนี่ยแม่งต้องใช้S นะครับต้องใช้ S และ A บวกใช้แลกอะไร นี่ไง มีเห็นลูกโป่งเครื่องดื่ม วิเศษสีรุ้งนะครับมีแลกได้แค่2อันนี้เหรอเหี้ยแล้วของมีแค่นี้จริงเหรอ อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย มันไม่มีของที่เขานิยมกันเลยนะทุกคน ไม่มีของที่เขานิยมกันเลยอ่ะไอ้เหี้ยเว้นอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มันไม่มีของที่เขานิยมกันเลยครับมีแค่นี้อ่ะมันไม่เป็นของที่เราเห็นทั่วไปเนาะแบบเราไม่ค่อยได้เห็นอ่ะคนใช้อ่ะ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษ ก็คือ Dimension เรียกมีแค่2ความสามารถโอ้โห ไอ้เว้นส้นตีนนี่หว่าเว้นเนี้ยไอ้หนังหมา เว้นนี้เห็นแล้วรู้เลยครับว่ามันส้นตีนแน่นอนครับเว้นนี้โอ้โหเว้นพักเพชรครับ เพราะว่าของ เจ็ตมันเท่อย่างเดียวเลยอ่ะแต่ผมว่าคงไม่ได้ใช้อ่ะกับสีกันดีผมอ่ะคงไม่ได้ใช้ <laughs> ถ้าเล่นสีกันดีคงไม่ได้แลกแน่ขอดูร้านค้าลึกลับหน่อย ร้านค้าลึกลับ มึงก็ลดไปเถอะไอ้เหี้ยแม่ง ถูกอย่างไอ้ขี้ตอนนี้ไอ้สัตว์ มีถังขายด้วยไอ้เหี้ยเอาไปเลย4 ดอล อ่ะ อันนี้เนี่ย โอ้โหก็คือซื้อมีโอกาสได้จี้เลยเหรอ แล้วก็ได้วัตถุดิบด้วย ไอ้สัตว์เอ้ย อันนี้ได้ dark 3ชิ้นเลยเหรอ แล้วก็แสงเหรอ เฮ้ยอันนี้ แต่300กว่าบาทอะแต่ได้ dark 3ชิ้นมัน dark มันโง่ๆแน่ๆเลยผมว่านะครับ แล้วก็มีแสงมาขายแสงก็ไม่ได้เฟี้ยวนัก มีแค่นี้เหรอราคาลึกลับโอ้โหเหี้ย มึงทำมาเหมือนเกมมึงจะเจ๊งอะไอสัตว์ tier 1ใหม่ทำไมใช้คำว่า tier 1ใหม่วะ มึงใช้คำว่า tier 1มาหลอกกูอีกแล้วอะมึงจะให้กูสุ่มเหรอไอสัตว์ มันจะได้ใช้ไหมอะ ผมพามาดูอันนี้หน่อยกล่องสุ่มเครื่องราง dark 11 ปีนะครับ หรือวัตถุดิบนะครับนี่โอกาสได้วัตถุดิบเนี่ย 96.500 นะครับ ที่เหลือแม่ง 0.5 หมดเลยโอกาสที่จะได้นะครับของที่เป็น dark ในอีเวนต์เนี้ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ส้นตีน ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็คือพูดง่ายๆครับ คือมีตังค์อ่ะคุณก็ได้ S มา2ชิ้นแล้วเนี่ยนะครับจากไอ้เหี้ยเนี่ยอันนึงเนี่ยแล้วก็ในร้านค้าลึกลับอันนึงนะครับ คือมีตังค์ก็ได้ S 2ชิ้นแล้วอ่ะ ง่ายๆเลยไอ้สัตว์ เพราะว่าในร้านค้าลึกลับมันมีอันนึงใช่ไหมมันเป็นไปแทบจะไม่ได้ครับที่คุณจะเปิดมาแล้วคุณจะได้ จี้ดาร์กในวัตถุดิบเนี่ยในอีเวนต์เนี่ยนะครับ เพราะไงแม่งก็แตกมาเป็น S แน่นอนอะแต่เปอร์ก็สูงอยู่นะมันเปอร์ 3% นะโอกาสที่จะได้ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ส่วนพวกนี้ก็สำหรับคนที่ชอบลุ้นดวงนะครับ ส่วนตรงอื่นผมก็ไม่มีอะไรที่ผมสนใจเป็นพิเศษเลยอะ อีเวนต์มันไม่ดีครับอีเวนต์มันไม่ดีต้องยอมรับว่าอีเวนต์มันไม่ดี เพราะว่า ไม่รู้ว่าใครจะเอา adapt ไปใช้อะไรอะแต่สำหรับผมอะผมคิดไม่ออกเพราะตอนนี้ ผมเล่นก็คือ ก็มีแค่สุสาครใช่ไหม พอเล่นสุสาครปุ๊บก็ไม่รู้อะว่าจะเอาอะไรโอ้โห โอ้โห อีเวนต์ยากนะเนี่ย ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรแตกให้กูเลยไอสัตว์เอ้ย มันต้องสุ่มจาก อันปกติทั่วไปเฉยๆนี่ ก็เปอร์ในการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ 1.1 ในกล่อง 50 แล้วก็กล่องละ100 1.8 นะครับที่จะได้ A บวกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ มีอะไรที่มันยากมันอยู่ที่ดวงแล้วล่ะทีเนี้ย ผิดหวังอ่ะจะปั้นไอดีให้โตก็ปั้นไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องนี้แหละนะครับ ยากเนี่ย ปั้นไปไม่ได้ครับพี่ปั้นไม่ได้จริงๆครับจี้ชิ้นนี้มัน ขอดูอีกรอบดิวะไอ้เหี้ย มันเท่อะ คือผมให้ความเท่อย่างเดียวอะแต่มันไม่ได้ใช้อะอาจจะเอาแบบปิดมาแล้วเอามาตั้งเป็นสำรับหล่อๆอะไรเงี้ยอาจจะได้มั้ง2 เท่าย้ายไปยัง พื้นที่ที่ต้องการของเราเราไม่ได้เล่นเวนี้เลยเนาะ ตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 80% ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็สไลด์ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกพิ้วอะไรอย่างงี้มากกว่าป่ะ สายวิกอะ แล้วก็มีการวิกพวกตรงเนี้ย มีเนรเทศ ผมมีหมวกเนรเทศแล้ว ผมก็ไม่รู้ผมจะเอามาใส่ทำไม ใช่ไหมถ้าผมยังไม่มีหมวกเนรเทศก็ไม่แน่นะ อันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกของผมนะ เพราะว่าถ้าผมแลก เกาะลอยฟ้าที่เป็นหมวกมา ก็ไม่ได้อีกมันก็โจมตีไม่ได้อีก ผมว่า ไม่เอาครับข้ามครับมีใครทำไหมเว้นนี้ทำอะไรตรงไหนคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วหมดไปเท่าไหร่ครับเว้นนี้ผมไม่ทำแล้วกันมึงทำได้ไงเพชรมึงมีแค่170ผมเสกได้ ผมจะทำเว้นอะไรผมได้หมดเลยครับแต่ผมจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ผมเสกได้ครับเพชรอะไม่ต้องห่วงครับทุกคน ดูไอ้ของพวกนี้ที่มันเอากลับมาขายนี่มันยังดีกว่าอีกนะผมว่า แต่มันไม่เฟี้ยวอะ เนี่ย ที่มันกลับมาขายอะมันดีกว่านะมันไม่เฟี้ยวเท่าไหร่เนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่ทำแล้วกันครับสำหรับเว้นนี้ครับอ๋อแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตอนท้ายนะครับผมตอนนี้ผมกำลังมีแผนในการขยายร้านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจ จะลงทุนนะครับ ก็ทักผมมาได้นะครับ เป็นร้านบอร์ดเกมนะครับ ผมกำลังจะ ขยายร้านนะครับ ต้องการขาย 20%ให้นะครับผม ใครสนใจรายละเอียดทักมาดูแบบแผนbusiness model ของร้านได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูทุกซอกทุกหลืบเลยครับ เดี๋ยวผมทิ้ง LINE ID ไว้แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่า รูปแบบร้านแล้วก็รีวิวต่างๆนะครับ เข้าไปดูได้ใน IG ในไฮไลท์ผมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ทั้งหมดใต้ description นี้ครับ เข้าไปศึกษาแล้วก็ดูก่อนได้นะครับผม 20% ครับ แล้วก็ใครที่อยากเจอผมนะครับ ช่วงนี้ผมหายไปนานแน่ๆครับ เพราะว่าไม่ได้กลับมาไลฟ์แน่ แต่คลิปจะทำเรื่อยๆนะครับ คลิปจะทำน่าจะทำทุกวันนะครับ แต่ไลฟ์น่าจะหายยาวๆครับ ตอนนี้ มีคลิปนึงที่ผมอธิบายเรื่องนั้นไปแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นคดีอยู่นะครับผม ตอนนี้เรา กำลังผมว่าผมน่าจะต้องดำเนินคดีเขานะครับผมกับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจนะครับผมที่ส่งเข้ามาครับ ก็สามารถมา support ผมได้ที่ร้านทอดกะโรยบอร์ดเกมนะครับ ที่ราชมงคลคลอง 6 นะครับผม อยากให้จองเข้ามาก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันเปิดเทอมแล้วนะครับ โต๊ะมันน่าจะเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจองมาก่อนผมจะจัดพื้นที่พิเศษมาให้นะครับ ถ้าตามมาจากช่อง ManoTV นะครับทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับสำหรับใครที่จะมา support ผมทางด้าน ธุรกิจนะครับ ก็มาอุดหนุนได้ครับที่ร้านทอดกะโรยบอร์ดเกมนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับทุกคนครับ